ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนะคะ
กับลิ้นติดโปรแฟร์ปีนี้กับปี 68 นะตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 มีนาคมนี้ค่ะ ที่ชั้น G ชั้นพระราม 3 ครั้งแรก
เซ็นทรัลพระราม 3 แฟนๆที่นั่นที่รอนะคะลิ้นติดโปรแฟร์ของเราไปแน่นอน
กว่า 1,000 เมนูไปแน่ๆพร้อมเสิร์ฟ
ไปดูดีกว่าค่ะ
ไปสิคะ
ค่ะค่ะไปค่ะค่ะ อาเฮียลูกมังกรนะมาจากเยาวลักษณ์เลย
ร้านนี้ชื่อร้าน
หมูแต้มังกรทองอันดับหนึ่งของเยาวราชเนื้อนุ่มมากๆไร้มันทุกไม้หมักนุ่มด้วยเทคนิค dry age เพราะฉะนั้นมีที่เดียว
คุณก้องแล้วจะบอกว่านี่เป็นหมูเนี่ยนะเกรดพรีเมียมนะสันนอกเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะน้ำจิ้มเขาก็รสเลิศมากเลยคนมากิน
กินเปล่าๆก็อร่อย
ไม่ได้มากินกันแก่แต่เฉพาะพวกเรานะใครๆคนดังดาราอะไรมากินกันเต็มเลยร้านเนี้ย
10 ไม้120 บาท 20 ไม้240
การันตีความอร่อยจากหมูสะเต๊ะมังกรทอง
มังกรทอง
อันดับหนึ่งของเยาวราชทานกันเลยครับ
ค่ะ
อร่อยอร่อย
ป้าแตนค่ะ
ค่ะ
พวกเราสองนักศึกษามาหานะคะกินกันมาตั้งแต่สมัยอยู่ม.เกษตร
ค่ะ
นี่ป้าแตนขนมเบื้องมอเกษตรป้าแตนมีขนมเบื้องแบบไหนบ้างคะ
มีขนมเบื้องแบบเป็นไส้ครีมไส้หวานไส้เค็มแล้วก็จะมีแบบเบื้องโบราณนะคะที่เป็นใส่ไข่จะเป็นแบบไส้หวานไส้เค็มเลยค่ะชิ้นหนึ่ง10 บาทจ้ะ
เนี่ยดูหน้าดูไส้เขาดิ
แบบนี้ก็ดีค่ะ
มี DIY ค่ะ
เฮ้ย
แช่ตู้เย็นไม่ได้7 วัน
เราทำขนมเบื้องกินเองได้
ค่ะ
ทำได้เองที่บ้านเลย
หรอ
ค่ะ
เซตนี้เท่าไหร่ฮะ
เซตนี้100 บาทค่ะ
กินได้อย่างต่ำ5 คนน่ะ
ทำสดใหม่ทุกวันเลยขอบคุณป้าแตนนะคะ
จ้า ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ของเราไปแน่นอน
วันที่ 13 ถึง 19 มีนาคมนี้ค่ะ ที่ชั้น G ชั้นพระราม 3 บอกแล้วงานลิ้นติดโปรแฟร์เรานะคะ ราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติด